สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอันว่าได้เฮกันแน่นอน คลังไฟเขียวแล้วแจกคนละ 2,000 เพื่อเยียวยาโควิด -19 พร้อมมาตรการอื่นอีกมากมายด้านการเงินและก็ภาษีก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่จะได้รับเงินแน่ๆแล้ว คนละ 2,000 บาทแบ่งจ่ายเป็น 2 งวดก็คือ 2 เดือนเดือนละ 1,000 นั่นเองในช่วง ของเดือนเมษายนและพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอน เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2563 รายงานข่าวว่านายอุตตมะ สวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่า ตอนนี้คณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจมีไฟเขียวการเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 แล้ว ซึ่งมาตรการสำคัญก็คือการให้เงินแก่ผู้มีรายได้น้อยคนละ 200 บาท โดยจะให้เป็นเวลา 2 เดือนติดต่อกัน ใช้จ่ายเดือนละ 1,000 บาทในช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนี้ ส่วนในด้านมาตรการทางด้านการเงินอื่นๆ ก็มีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือซอฟท์โลนธนาคารออมสินจะปล่อยกู้สถาบันการเงินอื่นๆในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 เพื่อให้สถาบันการเงินไปปล่อยกู้ดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 2 การปรับโครงสร้างหนี้สถาบันการเงินพักชำระหนี้ต้นและขยายเวลา ผ่อนชำระ ยืดเวลาชำระหนี้สำหรับลูกค้าลูกหนี้ที่ยังไม่เป็นหนี้เสียหรือ NPL นั่นเองและเป็นหนี้เสียโดยจะยืดระยะเวลาชำระหนี้ ลดอัตราดอกเบี้ยขยายเวลากู้เงินและลดค่าธรรมเนียม ให้เงินกู้ประกันสังคมมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของสำนักงานประกันสังคมให้นายจ้างและลูกจ้างก็กู้ได้นั่นเอง ด้านมาตรการด้านภาษีก็มีลดอัตราภาษีหักณที่จ่ายแก่ผู้ประกอบการชั่วคราว ผู้ประกอบการ SME ที่กู้เงินซอฟท์โลนและผู้ประกอบการบัญชีเดียวนำภาระเงินกู้มาลดหย่อนภาษีได้ ผู้ประกอบการ SME ที่จ้างลูกจ้างต่อไม่ให้ตกงานสามารถนำรายจ่ายมาหัก ลดหย่อนภาษีได้ 3 เท่าตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 31 กรกฎาคม 2563 นี้ เร่งคืนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ VAT ให้กับผู้ประกอบการภายในประเทศเร็วขึ้นไม่เกิน 15 วันสำหรับผู้ที่ยื่นแบบทางอินเทอร์เน็ต และไม่เกิน 45 วันสำหรับผู้ที่ยื่นแบบปกตินั่นเอง สำหรับมาตรการอื่นๆก็มีพิจารณาลดค่าธรรมเนียมและ ผลตอบแทนให้ภาคเอกชนที่เช่าที่ราชพัสดุ พิจารณาบรรเทาภาระค่าน้ำค่าไฟ ลดเงินสมทบประกันสังคมทั้งนายจ้างและลูกจ้าง เร่งจ่ายงบประมาณปี 2563 ขยายวงเงินการซื้อหน่วยลงทุน SSF จากเดิม 200,000 บาท วงเงินใหม่ต้องซื้อภายในเดือนมิถุนายน 2563 และลงทุนในหุ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 นั่นเองครับ ก็เป็นอันว่าเป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนคลังไปเรียบร้อยเนาะสำหรับมาตรการแจกเงินครั้งนี้ได้แน่ๆคนละ 1,000 บาท แบ่งจ่ายเป็น 2 เดือนก็คือเดือนละ 1,000 บาทนั่นเองครับ น่าจะเริ่มได้คือเดือนเมษายนกับเดือนพฤษภาคมนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องรอได้เลยครับผม คืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ช่วยกดติดตามไว้นะครับ ได้เงินวันไหนแล้วจะมาบอกออกวันไหนแล้วก็จะมาพูดให้ฟังกันอีกทีหนึ่งขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมครับ